สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวเหมือนเดิมนะคะ อ่านะคะ เอฟ ซี ทองลาทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะ YouTube ด้วยนะคะพลอยกับนิสาก็จะรายงานตัวแบบนี้ทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะพูดอะไรเนาะนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี น้องลาทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะใกล้แล้วเนาะ อี พี หาใกล้เข้ามาแล้วเด้อ เอฟ ซี นะคะ ตัวกันตื้อบัตรตื้อปีเด้อนะคะทักไปได้เพจของล่าลำละครแฟนเพจเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะหนึ่งร้อยสิบเก้าคะแนนเท่านั้นนะคะตัวกันเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะพี่พลอยมาเว้านี่ก็บ่มีเรื่องอีหยังนะคะมาเศร้านี่ขึ้นไล่นะคะก็ขึ้นไล่อยู่ก็มีหมูม้าอยู่นะคะแต่ก็บ่หลายเนาะนะคะแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะนะคะ เอฟ ซี น้องลาอาจจะแบบว่าตอนนี้นะคะแต่ยังเหนียวแน่นคือเก่าค่ะนะคะยังตัวกันเมาบัตรเมาปีคือเก่านั่นแหละนะคะตอนนี้เนาะก็ตัวกันเมาบัสเมาปีคือเก่านะคะค่ะบ่มีอีหยังที่ว่าที่ซีเรียสนะคะ <laughs> เอาละค่ะเราพูดที่ตอนนี้นะคะพวกเขาก็ว่าเปลี่ยนแปลงกันแดนะคะห้องเพลงแดนะคะประมาณนี้เนาะนะคะ ห้องเพลงแดนะอยากขายบัตรเนาะนะคะแต่กระติดลิขสิทธิ์ค่ะนะคะเอาก็บ่เป็นหยังค่ะติดลิขสิทธิ์ก็บ่เป็นหยังนะคะตัวก็ ทำตามหน้าที่ของไปนะคะเพิ่นเว้ามาจังไดตัวก็ทำตามหน้าที่เพิ่นไปเนาะนะคะ ค่ะนะคะเขาก็ห้องเพลงกันแดนะคะแต่ละช่องแต่ละช่องก็อยากห้องเพลงกันแดห้องดีแดบ่ห้องดีแดนะคะสำหรับช่องพี่พลอยนิสาพี่พลอยนึกแล้วนะคะว่าต้องโดนว่าแน่ๆหรือก็ว่าอีหลีนะคะโอ้ยนะคะแบบว่าช่องพลอยนิสาแฟมิลี่นะคะนักร้องจอมเพี้ยนนะคะ นักร้องจอมเพี้ยนนะคะนักนักร้องเสียงเพี้ยนนะคะพลอยนิสานะคะคือนักร้องเสียงเพี้ยนนะคะนะคะแต่ว่าพวกเขาเว้าเนี่ยบ่โกรธดอกนะคะพวกเขาเว้า เอฟ ซี พวกเขาเว้าเนี่ยบ่โกรธดอกเพราะว่าจังไดล่ะเพราะว่าจังไดพวกเขาที่เว้าเล่นเว้าหัวกันเนาะห้องบ่ดีก็ว่าห้องบ่ดีเนาะนะคะเพราะว่าพี่พลอยก็บ่แม่นนักร้องเนาะนะคะพี่พลอยก็อยากแบบอยากห้องนะคะอยากห้องแบบว่าเพลงที่ว่าขายบัตรขายปี้ให้น้องประมาณนี้ช่วยกันประมาณนี้เนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะ แล้วที่นี่อ่าพวกเขาก็แซวกันว่าโอ้ยนะคะตั้งฉายาให้พลอยนิสาแดนะคะ นักร้องเสียงอ่อนช้อยพลอยนิสา นะคะ <coughs> บางคนบอกว่านักร้องเสียงเพี้ยนว่าจันเดนะคะไม่เพี้ยนเอาเพี้ยนก็เพี้ยนดีๆเนาะนะคะพี่พลอยก็ยอมรับนะคะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยว่านะคะพี่พลอยบอกเคยโกรธนะคะเป็นว่าเรื่องตลกกันเนาะนะคะแต่ละคนแต่ละคนห้องนะคะพวกเขาบ่แม่นนักห้องเนาะนะคะพวกเขาก็ห้องกันบ่ดีห้องกันไปทั่วสเปะสปะประมาณนี้นะคะ อ่าอ่าอ่าป้าป้าบางคนเพิ่นก็บอกว่า เอฟ ซี บางคนป้าบางคนบอกว่าเออนะคะเดี๋ยวฉันอ่า ถ้าถูกหวยถ้าถูกรางวัลก่อนสิตั้งอ่าอย่างนะวงดำน้ำนะคะบันดำน้ำบันเทิงศิลป์ด้วยกันเลยนะคะเออก็มีการตลกนะคะเออพอยตอบนะคะแบบว่าคุยตลกเฮฮากันแบบนี้เนาะนะคะตลกเฮฮากันแบบนี้นะแต่ละช่องแต่ละช่องบางคนเขาก็ห้องเพลงบ่เป็นนะคะเอาห้องบ่เพลงบ่เป็นก็ห้องตั้งสั่นน่ะนะคะก็อยากห้องประมาณนี้เนาะนะคะ อ่านะคะอ่าพลอยก็ขายบัตรได้หลายใบนะคะพอห้องไปก็ขายบัตรได้หลายใบเลยนะคะ มือมือนั้นมือนั้นก็โอ้หลายใบอยู่นะคะห้องเนาะแต่ว่าแบบว่าเพิ่นก็ให้แบบว่าเพื่อความสงสารนะคะสงสารน้องหลานะคะเราสงสารพี่พลอยน้ำนะคะ นักร้องเสียงเพี้ยนนะคะ <laughs> นักร้องเสียงอะไรนะอ่อนช้อยพลอยนิสาแฟมิลี่ว่าเดี๋ยวบางคนเขาก็ตั้งฉายาให้เนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะ เพิ่นตั้งฉายาให้นะคะเอามีแต่ความหนาหักดอกค่ะนะคะ พวกเขาอยู่กันแบบมีความสุขนะคะ แต่ว่าพี่พลอยก็ขอยีเว้าอีกหน่อยหนึ่งนะคะฟังตรงข้ามเนาะนะคะ ฟังสายจอบสายทั้งหลายนั่นแหละนะคะ พวกเขาเว้ากันนะคะ พวกเขาเว้าเล่นกับพวกเขานี่คุยนัวหัวมวนกันนะคะอ่านะคะก็เว้ากันสารพัดนะคะ พวกเขาบ่โกรธนะคะ แต่ว่าพวกคุณนี่จะนะเอาไปเว้าที่อื่นนะคะ เอาไปเว้าตามช่องอื่นนะคะ ว่าเออนะคะ ตอนนี้นะคะนักร้องแต่ละคนแต่ละคนเออห้องเพลงจังสันจังสี่สารพัดที่จะเว้าเนาะนะคะ ว่าเออตอนนี้นะคะเขาห้องเพลงกันแล้วได้ช่องโน้นช่องนี้ห้องเพลงไปแล้วโอ้ยช่องพลอยนิสายิงยิงให้นะคะ เข้าไปว่าซะเสียเลยนะคะ โอ้แสดงว่าช่องพลอยนิสาแฟมิลี่นี่ดังแม่นบ่ค่ะนะคะ แสดงว่าช่องพลอยนิสาแฟมิลี่นี่ดังแม่นบ่ค่ะนะคะเขาเอาไปว่าซะเสียเลยนะคะเอาไปว่าพลอยน่ะแบบว่าโอ้แบบ ขี้ห้ายเนาะนะคะอ่าฉายาพลอยก็มีอยู่แล้วนะคะเขาเอิ้นพลอยน่ะจ้างฉายาให้พลอยว่าอีเหี่ยวนรกนะคะเขาตั้งฉายาให้พลอยว่าอีเหี่ยวนรกว่าซั่นเดนะคะเราเพลงพลอยห้องเพลงนะคะเขาก็ตั้งฉายาให้พลอยแบบขี้ห้ายน่ะแต่ว่าพลอยบ่เว้าดอกนะคะเขาว่าพลอยแบบห้องเพลงแบบนี้อย่างอ่ะพลอยก็ยอมรับนะคะพลอยก็ยอมรับ พลอยก็ยอมรับที่เขาเขาว่าพลอยนะคะ แต่ว่าพวกเขาพลอยไม่ได้โกรธด้วยค่ะนะคะ เอฟ ซี เฮาพลอยไม่ได้โกรธเพราะว่าคุยกันแบบตลกตลกนะคะ ตลกตลกประมาณนี้เนาะนะคะอ่าพลอยก็ยอมรับว่าพลอยห้องเพลงบ่ดีก็เว้าแล้วเนาะนะคะแต่พวกมันเนี่ยนะคะไอ้พวกสายจอบสายเสือกสายทั้งหลายนั่นนะคะ ที่มาจอบฟังอยู่น่ะเอาไปเว้าแต่ละช่องแต่ละช่องนะคะเอาไปว่าพวกเขานี่เสียหายเลยนะคะ ว่าเออแต่ละช่องแต่ละช่องห้องเพลงบางคนก็จังสันจังสี่บางคนก็เสียงจังสันจังสี่อีหยังแบบสารพัดที่มันจะเว้านะคะ ทั้งทั้งที่มันน่ะนะคะไอ้โตมันเองน่ะนะคะ ช่องก็บ่มีนะคะ มีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะคะ กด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 แล้วก็ตรงนะคะ กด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 แล้วก็ตรงกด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 แล้วก็ตรงนะคะ มันน่ะนะคะอ่าอีหยัง Facebook ก็คงสิบ่บ่บ่เฮ็ดอีหยังกับเขาบ่เป็นดอกนะคะ YouTube ก็เฮ็ดบ่เป็นนะคะ Facebook ก็เฮ็ดบ่เป็นนะคะ มีโทรศัพท์กับพิมพ์มาปั๊บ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 ตรงนะคะตรงดานะคะตรงดาตรงไปให้นะคะตรงไปให้อีกช่องหนึ่งนะคะให้อ่านนะคะ แล้วก็ให้เข้ามาด่าพวกเขานะคะอ่าจังสันจังสี่โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ ความเร็วของมันนะคะ ความเร็วของมันนี่สุดยอดเลยนะคะ พี่พลอยไปเห็นมาแล้วนะคะ โอ้ยนะคะ พี่พลอยไม่อยากปากนะคะอย่าไปเอ่ยตือเขาเนาะนะคะ ความเร็วของมันนี่นะคะอ่าประจักมา โทรศัพท์นะ Facebook ก็บ่ได้เฮ็ดเนาะเพจก็บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดหยังสักอย่างนะมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ มันก็พิมพ์พิมพ์แล้วก็โปรไฟล์ก็บ่มีซ้ำนะคะ มันบ่กล้าเอาโปรไฟล์ออกมานะคะ มันบ่กล้าเอาโปรไฟล์ออกมามาว่านะคะ โอ้ยอีคนอีคนนั้นนะคะไอเหี่ยวนรกห้องเพลงจังตันห้องเพลงจังสี่ทุกคนห้องเพลงจังตันจังสารพัดที่มันจะเว้านะคะเฮ็ดให้อีหยังหยังมันเว้ามันเว้าสารพัดที่มันจะเว้านะคะเอาตังมันเถอะมันอยากเว้าให้มันเว้าไปเนาะนะคะ เพราะว่าเขาก็ห้องเพลงบ่ดีนะพวกเขาบ่ได้เป็นนักร้องแบบว่า แต่ว่าพวกเขามีช่อง YouTube นะคะ มันน่ะบ่มีหยังเลยเฮ็ด YouTube ก็เฮ็ดบ่เป็นเพจก็บ่เป็นอีหยังก็บ่เป็นซักอย่างหนึ่งนะคะ มันเอามาเว้านะคะ เอามาเว้าอย่างเดียวนะคะแล้วที่นี่โปรไฟล์ก็บ่บ่มีนะคะ โปรไฟล์ก็บ่กล้าออกมา ถ้าเกิดโปรไฟล์มีนะก็ตามถึงบ้านเลยจะบอกให้พวกไอ้พวกเนี่ยนะคะไอ้พวกที่ว่าแบบคีย์บอร์ดเนี่ยนะคะถ้ามีโปรไฟล์นะก็ตามหอดบ้านเลยว่ามันอยู่ไหนอยู่ไหนนะคะ มันบ่กล้าใส่โปรไฟล์มานะคะ มันก็ใส่หยุดมาปลอมๆนะนะคะ เออนะคะสร้างมันเนี่ยอย่าไปถือไปสามันก็พวกนี้มันคนบาปนะคะจิตใจมันบาปจิตใจมันบ่ดีนะคนบาปวางสั่นเถอะนะคะขอให้กูเว้าประมาณนี้เนาะนะคะ แต่ก่อนพี่พลอยกับบ่ฮู้หรอกว่าโลกโซเชียลมันเป็นจังไดนะคะ แต่ว่าเฮ็ดจังไดมันด่าไผก็ตามแต่นะคะ ผู้ใดก็ตามแต่ที่ด่าคนใดหยังนะคะ เวรกรรมมันมีจริงตอนนี้เวรกรรมกำลังเฮ็ดงานอยู่นะคะ คุณเฮ็ดอีหยังคุณก็บ่สำเร็จ คุณคิดว่าคุณเฮ็ดอีหยังอยู่ตอนนี้นะคะ คุณคิดว่าเออจังซั่นจังซั่นจังซี่มันจะต้องเป็นจังซั่นจังซี่บ่แม่นค่ะนะคะ ค่ะนะบ่แม่นค่ะนะคะ คุณคิดผิดนะคะเราความที่ว่าที่ว่าคุณแบบเป็นคนที่ว่าเคยด่าคนมาอีหยังมา คุณที่เฮ็ดอีหยังคุณที่ผิดค่ะบ่ผิดค่ะนะคะ คุณรับกรรมไปเลยนะคะแหมนะคะ บางคนก็รับกรรมอยู่นะคะ บางคนก็รับกรรมอยู่ แต่ว่าบ่สิยอมรับหรือบ่ยอมรับเท่านั้นนะคะ อ่านะคะ แล้วไก่คนที่ด่าคนนี่ระวังไว้เลยนะคะจำไว้เลยนะคะจำคำพี่พลอยไว้เลยนะคะไอ้คนที่ด่าคนจำไว้เลยนะคะ